สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีเอ่อเอกสารเกี่ยวกับความเชื่อโหราศาสตร์ไทย ที่ว่าด้วยลักษณะนิสัยพื้นดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ครับ ซึ่งก็เป็นวันที่เชื่อกันว่า อยู่ใต้อิทธิพลของดาวศุกร์เทพแห่งความงาม ความรักอะไรแบบนั้น เราจะมาดูกันครับว่าข้อมูลชุดนี้เนี่ยให้แง่มุมอะไรที่น่าสนใจกับเราบ้าง
ค่ะ เป็นหัวข้อที่เอ่อน่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะวันศุกร์เนี่ยคนมักจะนึกถึงเรื่องเอ่อเสน่ห์ความสุขศิลปะอะไรพวกนี้อยู่แล้ว การมาดูข้อมูลตรงนี้ก็อาจจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่า โอ้ ที่มาที่ไปของความเชื่อเป็นยังไง แล้วก็อาจจะเห็นภาพสะท้อนบางอย่างเกี่ยวกับตัวเอง หรืออาจจะคนรอบๆตัวเราด้วยค่ะ
ครับ ในเอกสารนี้เขาเริ่มต้นด้วยภาพรวมเลยบอกว่าคนเกิดวันศุกร์เนี่ยเอ่อมักจะมีเสน่ห์ คือมีเสน่ห์ตามธรรมชาติ พูดจาดี มีรสนิยม รักสวยรักงาม แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์สูงด้วย เหมือนจะเอ่อได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์มาเต็มๆเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ลักษณะเด่นๆเลยก็คือความเป็นคนมีสุนทรียภาพสูง อืม อัธยาศัยดี ยิ้มเก่ง เข้ากับคนง่าย ชอบทำให้คนรอบข้างมีความสุขนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน เอกสารก็ชี้เหมือนกันว่าเอ่อพวกเขารักอิสระ ไม่ค่อยชอบการถูกบีบบังคับ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะว่า ความรักอิสระเนี่ยมันไปเกี่ยวกับความรักสวยรักงามยังไง
นั่นสิครับ และพอพูดถึงข้อดี เอกสารก็เน้นมาก ๆ เรื่องเสน่ห์กับการพูดจาโน้มน้าวใจเก่งเป็นพิเศษ บอกว่าเหมาะเลยกับงานที่ต้องใช้การสื่อสาร หรือว่าสร้างความประทับใจเยอะ ๆ ครับ
ถูกต้องค่ะ ทักษะตรงนี้เนี่ยบวกกับความคิดสร้างสรรค์ที่มีอยู่แล้ว ก็เลยทำให้คนวันศุกร์มักจะโดดเด่นในงานพวกศิลปะ ดนตรี แฟชั่น หรืองานบริการที่ต้องเน้นความพอใจของลูกค้ามากๆค่ะ แต่ก็น่าคิดนะคะว่าเสน่ห์ที่ว่าเนี่ยมันมาพร้อมกับความท้าทายอะไรบ้างหรือเปล่า
อ๋อ มีแน่นอนครับ ในเอกสารก็บอกไว้เหมือนกัน ข้อควรระวังอย่างแรกเลยคือเรื่องเออความอ่อนไหวทางอารมณ์ หรือที่เราชอบพูดกันว่าขี้ใจน้อยนะครับ อาจจะเซนซิทีฟกับคำพูดคนอื่นง่ายเป็นพิเศษ
อืม ความอ่อนไหวตรงนี้น่าสนใจนะคะ อาจจะเหมือนเป็นอีกด้านหนึ่งของเหรียญของความเป็นคนมีสุนทรียภาพ คือรับรู้ความรู้สึกได้ไวทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนอื่น ซึ่งถ้าแบบว่าจัดการไม่ดีก็อาจจะทุกข์ใจง่าย นอกจากนี้เอกสารยังพูดถึงเรื่องรักสบายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ลักสบายอาจจะเอ่อขาดความอดทนไปบ้างในสถานการณ์ที่ต้องลำบากหน่อย หรือต้องใช้ความพยายามสูงๆ แล้วก็มีความลังเลอยู่เหมือนกัน ตัดสินใจไม่ค่อยเด็ดขาด โดยเฉพาะถ้ามีตัวเลือกเยอะๆนะครับ แล้วก็มีอีกประเด็นเรื่องความรักที่น่าสนใจ คือมักจะทุ่มเทมาก ทุ่มมากจนบางครั้งอาจจะกลายเป็นว่า แบกรับภาระไว้คนเดียวเลย
อืม ถ้ามองในภาพรวมนะคะ จุดแข็งก็คือเรื่องเสน่ห์ ความคิดสร้างสรรค์ การเข้าสังคม อันนี้เด่นมาก แต่จุดที่ต้องระวังคือความอ่อนไหวทางอารมณ์กับความรักสบาย ซึ่งบางทีมันอาจจะดูขัดขัดกันอยู่บ้างนะคะ การบริหารจัดการสองด้านนี้ให้มันสมดุล ก็น่าจะเป็นกุญแจสำคัญเลยค่ะ
ครับ แล้วในเอกสารมีคำแนะนำเรื่องการเสริมพลังบวก หรือว่าเคล็ดลับตามความเชื่อบ้างไหมครับ อย่างเรื่องสีมงคลอะไรพวกเนี้ย
มีค่ะ เอกสารแนะนำสีที่ช่วยส่งเสริมพลังบวก เช่น สีฟ้า น้ำเงิน ชมพู ซึ่งเป็นโทนสีที่ให้ความรู้สึกสบายใจ สอดคล้องกับธรรมชาติของดาวศุกร์เลย ส่วนสีที่ควรจะเลี่ยงก็คือโทนสีหม่นๆ อย่างสีเทา เพราะอาจจะไปกระตุ้นด้านที่อ่อนไหวทำให้เศร้าหมองได้ง่ายค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการพูดถึงพระประจำวันเกิดด้วยนะคะ
อ๋อ พระปางลำพึง ใช่ไหมครับ ทำไมถึงเป็นปางนี้ล่ะครับ มีความหมายอะไรพิเศษหรือเปล่า
ค่ะ การที่พระประจำวันคือปางรำพึงหรือท่ายืนพิจารณาธรรมเนี่ย อาจจะตีความได้ว่าเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจให้คนวันศุกร์ที่มักจะเพลิดเพลินกับสิ่งสวยงามภายนอก ได้เอ่อมีเวลาหยุดคิด พิจารณา ใคร่ครวญถึงสัจธรรมข้างในจิตใจตัวเองบ้าง เพื่อสร้างสมดุล ไม่ให้หลงไปกับความสุขความสบายเพียงอย่างเดียวค่ะ รวมถึงแนะนำให้ทำบุญด้วยของหอม ดอกไม้สวยๆ หรือช่วยเหลือคนที่ขาดกำลังใจอย่างเด็กกำพร้า ผู้สูงอายุ ซึ่งก็สะท้อนการใช้ความรัก สวยงาม ความเห็นอกเห็นใจไปในทางที่สร้างสรรค์ค่ะ
อือหือ ฟังดูมีความเชื่อมโยงกันดีนะครับ และในแง่ของอาชีพการงานล่ะครับ ด้วยลักษณะนิสัยแบบนี้เนี่ย เอกสารเขาชี้ไปทางไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะ เอกสารก็จะแนะนำอาชีพที่ได้ใช้พรสวรรค์ด้านความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร แล้วก็ความรักสวยรักงามอย่างเต็มที่เลยค่ะ เช่นงานในวงการบันเทิง ศิลปะ ดีไซน์ แฟชั่น งานประชาสัมพันธ์ หรือธุรกิจบริการที่เน้นสร้างความสุข ความงาม เช่น โรงแรม สปา การท่องเที่ยว ร้านอาหารสวยๆ หรือแม้งานขายสินค้าที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ความสุขอะไรแบบนี้ก็เหมาะค่ะ
สรุปได้ว่าจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ คนเกิดวันศุกร์ตามความเชื่อนี้ก็คือเป็นคนที่มีส่วนผสมของความเป็นศิลปิน นักสื่อสาร แล้วก็เป็นคนที่แสวงหาความสุข ความงาม แต่ก็ต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับความเอ่ออ่อนไหว และความรักสบายของตัวเอง เพื่อให้ใช้ชีวิตได้ราบรื่น และก็มีความสุขมากขึ้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ การทำความเข้าใจภาพรวมตรงนี้นะคะ ทั้งจุดเด่น จุดที่ต้องใส่ใจ อาจจะเหมือนเป็นคู่มือเล็กๆ ให้เราได้ลองสำรวจตัวเองดู ว่าลักษณะเหล่านี้มันสะท้อนความเป็นจริงในชีวิตเรา หรือคนใกล้ตัวเรายังไงบ้าง แล้วเราจะนำความเข้าใจนี้ไปปรับใช้เพื่อสร้างสมดุลในชีวิตเราได้ยังไง นี่ก็คงเป็นคำถามที่น่าสนใจให้แต่ละคนได้ลองไปขบคิดกันต่อค่ะ